เจ้าหญิงแอฟริกันตัวจริงเสียงจริง ซาราห์ คัลเบอร์สัน อาจจะคาดหวังการค้นหาพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเพียงเพื่อจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วรากเหง้าที่แท้ของตัวเองเป็นใคร แต่เธอไม่ได้คาดหวังว่าความจริงที่ค้นเจอจะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เธอเติบโตมาในสหรัฐในฐานะลูกบุญธรรมของจิมและจูดี้ คัลเบอร์สัน สามีภรรยาผิวขาวในเวสต์เวอร์จิเนีย ซาร่าเริ่มตามหาแม่ผู้ให้กำเนิดตอนที่เธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยได้พบว่าแม่ของเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งไปเมื่อ สิบ ปีก่อน ซาร่าจึงตามหาพ่อผู้ให้กำเนิดต่อไป โดยได้คำแนะนำจากเพื่อนและจ้างนักสืบเอกชน ก่อนจะพบวี่แววที่เชื่อมโยงกับเธอรวมทั้งป้าแท้ๆ ซึ่งอยู่ในรัฐแมริแลนด์ เป็นลุงของเธอที่ได้เปิดเผยตัวตนซาร่าในฐานะเจ้าหญิงของชนเผ่าเมนดีในเซียร์ราลีโอน ในที่สุดซาร่าก็ได้บินไปยังแอฟริกาตะวันตกเพื่อไปเยี่ยมพ่อผู้ให้กำเนิด ในปี สองพันสี่ เจ้าหญิงซาร่าเดินทางถึงเมืองบัมเปของเซียร์ราลีโอน ซึ่งกำลังฟื้นตัวจากสงครามกลางเมือง สิบเอ็ด ปี บรรยากาศบ้านเมืองไม่ค่อยโสภานัก ทำให้เธอก่อตั้งมูลนิธิ เซียร์ราลีโอน ไรซิ่ง สนับสนุนด้านการศึกษา การเพิ่มขีดความสามารถของผู้หญิง และส่งเสริมความปลอดภัยด้านสาธารณสุข นอกจากนี้เจ้าหญิงซาร่ายังเป็นนักแสดงละครเวทีที่มีความสามารถ และยังออกหนังสือ A Princess File ในปี สองพันเก้า ที่บันทึกเรื่องราวชีวิตและการค้นพบราชวงศ์ของเธอ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้รับความสนใจจากผู้บริหารดิสนีย์ และจะถูกนำไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ในเร็วๆนี้